สวัสดีตอนเช้า วันนี้อากาศร้อนนะคะแต่บรรยากาศดีดี เดี๋ยวพาเดินเล่นหน่อยหนึ่ง วันหยุดยาวคนก็มาทะเลกันเยอะนะคะเพื่อนๆ ฮ้อนอยู่พี่น้อง ฮ้อนค่ะ ทักทายกลุ่ม คนรู้จักหมอนวด โอ้ยอากาศ พี่น้องเอ้ยฮ้อนแฮง เดี๋ยวสักพักค่อยมาหาร้านนวดเนาะร้านนี้เขาเป็นร้านที่นวดประจำนะคะ นวดดีอยู่ แต่คราวก่อนโดนหมอนวด นวดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ คนแรกคนก่อนนู้นนวดหญิงนวดดี ฮ้อนแฮงพี่น้องเอ้ย วันหยุดเราก็ไม่หยุด วันนี้ก็มีนัดลูกค้านะคะเนี่ยตอนเที่ยง ร้านกาแฟสวยๆนะคะร้านคาเฟ่สวยๆแถว หาดจอมเทียนเปิดเยอะมากเลยช่วงนี้นะ เนี่ยค่ะทั้งหมดเลยจอมเทียนหาดจอมเทียนแล้วก็นาจอมเทียนก็จะสวยมากๆก็จะมี The Cape นะคะแล้วก็จะมี เอ่อ มี Greenhouse นะคะ มีหลาย หลายคาเฟ่เลยสวยๆนะคะแล้วก็ร้านอาหารสวยๆ ส่วนแถว พระตำหนักนะคะก็จะมี ร้านสวยๆอย่างเช่น นะคะ อ่า Forest นะคะแล้วก็ร้าน หลายๆร้านเลยที่หญิงลงให้ดูนะคะ ร้าน The Factory นะคะร้าน Mermaid ร้านช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็หลายร้านนะจำชื่อไม่หมด นะคะทั้งในใน Facebook ของหญิงแล้วก็ทั้งใน YouTube นะคะก็ไปดูกันนะหญิงลงไว้หลายๆที่เลย นะ บรรยากาศนะคะ ทะเลจอมเทียนค่ะ สวยมากๆค่ะเพื่อนๆ แล้วก็วันนี้ท้องฟ้าเปิดนะคะ ก็คือบรรยากาศอย่างที่เห็นเลย แถวนี้ก็คือสามารถดูลูกหลานได้นะคะ เพราะว่า อ่า เตียงมันติดทะเลเลยนะเพื่อนๆ มันไม่เหมือนแถวหาดตรงโน้นแถวลุงสวัย แถวนั้นมันจะ อ่า หาดยื่นเข้าไปในทะเลเนาะ ก็จะลำบากในการดูแลลูกหลาน แต่แถวนี้ก็ง่ายๆค่ะ ดูแลลูกหลานได้สบายๆเนาะ อ่ะ เดี๋ยวพาเดินดูนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลย ก็มีสลับกันนะคะ บางคลิปก็พูด บางคลิปก็ไม่ค่อยได้พูดเนาะ อ่า บรรยากาศสบายๆ ผ่อนคลายผ่อนคลายค่ะ กล้องคู่ให้ดูนะ บรรยากาศก็ดูไปพร้อมๆกัน แล้วก็ดูหญิงบรรยายไปด้วย ตัวหญิงไม่ได้เดินตากแดดนะคะ ขอบคุณสำหรับคนที่ อ่า เป็นห่วงนะ หญิงเดินถือร่มค่ะเพื่อนๆนะ บรรยากาศสวยๆมาฝาก อ่ะ เดี๋ยวให้ดูภาพเต็มๆกล้องใหญ่ค่ะ แตงโมนะคะ หกลูกหนึ่งร้อยบาท สามลูกห้าสิบ ลูกใหญ่มากๆเลยค่ะ ถูกเนาะ ผลไม้ตามฤดูกาลเวลามันถูกมันก็ถูกถูกค่ะเพื่อนๆนะคะ อย่างซื้อมังคุดกับซื้ออ่า ลำไยก็ถูกมากๆบรรยากาศสวยๆนะคะ ให้ดูบรรยากาศสวยๆเลย ช่วงนี้ก็จะเป็นฤดูการเลือกตั้งเนาะ ก็จะมี เอ่อ รถนะ ประกาศ เกี่ยวกับการเลือกตั้งรณรงค์การเลือกตั้งนะคะ สำหรับคนเลือกตั้งทั้งในเขตและก็นอกเขตเนาะ อ่ะ ไม่พูดถึงเรื่องการเมืองเรามาดูบรรยากาศนะคะ
เอาหยังเข้าไปในตู้ ที่เขาเหนือเพื่อของ เป็นว่าเพิ่นไปเอาอ่ะ บ่แล้วกำลังเบิ่งรถ
วิดีโอค่ะ ไม่ได้ไลฟ์ถ่ายวิดีโอ อันนี้ก็เป็น เอฟ ซี คนหนึ่ง จอมเทียนเป็นไงบ้างคะช่วงนี้
ก็ดีขึ้นอยู่ครับผม
ดีขึ้นเนาะ คนเยอะเนาะ ดีขึ้นมากกว่าเดิม
คนเยอะกำลังเยอะกำลังกินปลาหมึกอย่างดีเลย
<laughs> ใครดีใครดีค่ะ
<laughs> ครับผ ม
พี่เขาขายปลาหมึกนะ ใครอยู่จอมเทียนก็พาเขาซื้อนะ ซื้อช่วยเขาหน่อยเด้อ พี่เขาเป็น เอฟ ซี ตามหญิงตั้งแต่ตอนมีคนติดตามประมาณสิบคนค่ะ รุ่นแรกๆเลย นะ ก็แกก็จะขายปลาหมึก ขายปลาหมึกขายอันเนี้ยค่ะ ปลา ปลาหมึกปลาคิโก้สิพี่น้องนะฮะปลาเกลือภาคกลางเรียกว่าปลาช่อนเกลือใช่ไหม นะเอาบรรยากาศมาให้ดูค่ะ สวยๆบริเวณหาดจอมเทียนพัทยาค่ะโดยส่วนตัวชอบมากนะคะ ถ้ามีโอกาสทุกครั้งนะคะเวลาว่างงานหญิงก็จะมานั่งหาดจอมเทียนสำหรับคนที่มีลูกมีหลานแนะนำเขตตรงนี้นะคะ ประมาณซอยซอยแปดค่ะ ประมาณซอยแปดจอมเทียนนะคะ ก็จะมีพื้นที่โล่งๆว่างๆอย่างเงี้ยนะคะ ก็เอาเสื่อ เอามาปูเหมือนเขาอย่างเงี้ยเนี่ยสามารถทำได้นะคะ เอาเสื่อมาปูนะ เอากระติกเอาโน่นเอานี่มานะ แล้วก็ถุงขยะนะ อย่าลืมถุงขยะนะคะ เอาใส่หลังรถมาแล้วก็มานั่งเป็น อ่ากินกับครอบครัวเนี่ยบางคนก็มีโต๊ะมีเตียงมีเต็นท์นะฮะก็เอามานะคะปิกนิกแคมปิ้งกัน นะ บรรยากาศสบายๆค่ะ เอามาให้ชมนะคะ ก็จะเป็นส้มตำชายหาดเด้อสำหรับคนอยู่ต่างประเทศคิดถึงส้มตำชายหาด นะเป็นส้มตำชายหาดตำลาวตำโน่นตำนี่มีหมดนะฮะกาแฟเย็น เนี่ยค่ะ พื้นที่โล่งๆแถวนี้นะคะ ประมาณซอยแปดค่ะ แล้วก็ตรงกันข้ามก็จะมีห้องน้ำห้าบาทนะ ตรงอื่นก็จะประมาณสิบบาทค่ะ นะอาบน้ำก็ยี่สิบนะคะ เนี่ยพื้นที่โล่งๆทั้งหลายเนี่ยค่ะ นะคะแล้วก็จะมีตรงข้ามตรงตรงนี้นะคะ ก็จะ location ดีมาก เพราะว่ามีเซเว่นอีเลฟเว่นค่ะเพื่อนๆนะ มีเซเว่นอีเลฟเว่นตรงนี้เลย แล้วก็มีห้องน้ำด้วย นะคะ แล้วมีพื้นที่โล่งไม่ต้องเสียค่าเตียงนะสำหรับคนที่มี อ่า เสื่อนะคะ มากับครอบครัวหรือหมู่คณะหลายๆคนนะคะประหยัดเงินเอาไว้เข้าห้องน้ำเอาไว้ซื้อกับข้าวนะคะ หรือจะเป็นปิกนิกแบบนี้ก็ได้ค่ะ เสื่อเขาก็จะมีเช่านะคะห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบนะคะ แต่แนะนำให้ไปซื้อนะคะ เพราะว่าผืนละหนึ่งร้อยบาทนะคะ เราก็เอาเก็บไปใช้ด้วย ในคราวต่อไปยัดใส่หลังรถไว้ เตียงก็ถ้าไม่ใช่แบบนอนก็ห้าสิบบาทนะคะ ราคาห้าสิบบาทค่ะ อืม ถ้าเป็นแบบนอนก็ร้อยหนึ่ง ส่วนการนำอาหารนะคะ ก็สามารถนำมา จากบ้านได้หรือจากข้างนอกนะ ซื้อมากินที่เตียงได้เพราะเราจ่ายค่าเตียงไปแล้วเนาะ หรือจะสั่ง กับเตียงเลยก็ได้ถ้าใครมีฐานะนะคะ แล้วก็ไม่ลำบากเรื่องเงิน นะก็จะราคาบวกค่าบริการไป นะคะ เพราะว่าเขาต้องสั่งจากร้านค้าเนาะเขาก็ต้องบวกค่ากำไรของเขา แล้วก็ค่าบริการเก็บถ้วยเก็บจานล้างถ้วยล้างจานนะคะ เข้าใจผู้ประกอบการเนาะ ตรงประมาณก่อนถึง สวนเด็กเล่นนี่นะคะ ก่อนถึงไนท์มาร์เก็ตนะคะ ก็จะมี ตรงนี้ก็จะร่มรื่นมากๆนะคะ ก็จะติดนี่แล้วก็มีต้นไม้ใหญ่ ต้นหูกวางนะคะ เป็นแถบยาว อันนี้ก็จะร่มรื่นที่สุดนะ แถวนี้ คิดว่าแถวนี้ก็น่านั่งเหมือนกันนะ เพราะว่ามัน มันมีต้นไม้อะ ต้นไม้ใหญ่ด้วย ร่มเย็นกว่าทุกที่ที่เดินผ่านมาเนาะ ตรงนี้จะเป็นสนามเด็กเล่นนะคะ และตรงนี้ก็จะเป็นร้านกาแฟนะคะ Rabbit in the in the Moon นะคะ อันนี้ก็มารีวิวบ่อย อันนั้นก็จะเป็นตลาดไนท์มาร์เก็ตนะคะ วันนี้อากาศร้อนนะคะ อ่า เอาบรรยากาศให้ดู อันนี้ช่วงเย็นๆก็จะมีผู้ปกครองพาเด็กๆมาเล่นนะคะ เย็นๆ พื้นที่ว่างทุกพื้นที่นะคะ ในเขตพื้นที่ของชายหาดจอมเทียนก็สามารถพาลูกหลานนะคะ มาปูเสื่อนั่ง ได้นะคะ พื้นที่ตรงนี้มันจะกว้างมากๆค่ะ ทุกคน กว้างแล้วก็ร่มรื่นอย่างที่เห็นเลยค่ะ นะคะ เอาบรรยากาศให้ดู ทุกครั้งที่มีโอกาสนะคะ หญิงก็ ชอบมาเดินถ่ายวิดีโอให้เพื่อนๆดู ถ้าใครติดตามหญิงก็จะเห็นการอัปเดตนะ หาดจอมเทียนพัทยาทุกวัน ว่าฝนตกหรือแดดออกนะคะ บรรยากาศเป็นไงมั่งนะ ก็จะรู้ทุกวันนะ ใครยังไม่ติดตามก็กดติดตามไว้นะคะ ส่วนในเพจก็จะเกี่ยวกับโรมาเนียอย่างเดียวนะคะ อืม บรรยากาศดี อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่เวลาเขาจัดงานกีฬาต่างๆ งานคอนเสิร์ตนะคะ พื้นที่กว้างพอสมควร โอ้ ขนาดกางร่มนะคะทุกคน แป๊บเดียวเราเราก็ถึงร้านกาแฟละ กาแฟสองแก้วแล้ววันนี้วันนี้คงจะไม่กินกาแฟนะคะ ในคาเฟ่ถัดไป น่าจะเป็น เครื่องดื่มอย่างอื่นที่มันสดชื่นเนาะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ แล้วก็ขอบคุณคำชมนะ ที่บอกว่าเสียง และก็ภาพคมชัดมากๆ แล้วก็มีดนตรีประกอบนะคะ ทำให้รู้สึกผ่อนคลาย ขอบคุณมากๆค่ะ ตั้งใจทำทุกคลิปนะคะ บรรยากาศหาดจอมเทียนค่ะ สวยๆ อย่างที่เห็นเลย เย็นๆ สบายนะ ใต้ต้นไม้ อืม อากาศร้อนๆ อยู่ใต้ต้นไม้ลมเย็นๆ นะคะ ช่วงกลางวันก็จะปล่อยออกซิเจนนะคะ ให้เรา ก็หวังว่าวันนี้คงจะชอบบรรยากาศแบบนี้นะคะ ทุกคนนะ ที่หญิงเอามาให้ดูนะ ก็ หวังว่าคงจะถูกใจหลายๆคนนะคะ ไม่มากก็น้อย นะคะ สำหรับคนที่อยู่ต่างแดนคิดถึงบ้านนะคะ ก็ เอาคลิปสวยๆมาฝากนะ ขอบคุณทุกคนเลย นะคะ ขอบคุณทุกคนเลยที่ สละเวลาเข้ามาติดตามรับชมนะคะ ช่องของหญิงนะคะ by Chopaka ค่ะ ก็หวังว่าทุกคนคงจะมีความสุขนะคะ กับคลิปนะคะที่หญิงถ่ายให้ให้ชมกันนะคะ แล้วก็มีโอกาสก็ เราก็ นะคะ จะถ่ายให้เพื่อนๆชมอีกนะคะบ่อยๆ นะคะ ก็หวังว่าคน อาจจะมีความสุขนะคะ เนี่ยค่ะ เขตพื้นที่ของหาดจอมเทียนนะคะ บริเวณที่ อ่ามันติดน้ำอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเย็นสบาย นะมีต้นไม้นะต้นหูกวาง แล้วก็ใกล้ห้องน้ำนะคะ ที่สำคัญใกล้เซเว่นอีเลฟเว่นก็ เลือกนะคะ เลือกนั่งเอา ชอบแบบไหนนะคะ ส่วนหาดดงตาลก็จะสวยอีกเป็นแบบหนึ่งนะคะ แบบนั้นก็จะไม่มีเสียงรถมารบกวนนะคะ รถก็จะเข้าได้น้อยนะคะ เป็นถนน เล็กๆนะคะ ในเขตพื้นที่ของ หาดดงตาลนะ ทุกคน โอเคนะคะ จะงดการบรรยายไว้แค่นี้นะคะ แล้วก็ดูดูภาพไปนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวก็ เราค่อยไปเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปต่อไป อ่าอันนี้ก็เอาคลิปมาฝากนะคะ ก็สำหรับคนที่ชอบบรรยากาศแต่ไม่ชอบคนบรรยายก็ขอโทษด้วยเนาะก็จะบรรยายให้น้อยๆนะคะ เป็นบางคลิป ที่จำเป็นต้องบรรยายก็จะบรรยายนะคะ ก็เข้าใจกันเนาะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันค่ะ